ไอ้จบกับไอ้จอยเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน คนพี่ชื่อว่าจบ คนน้องชื่อจอย ทั้งสองคนเป็นคนขี้เมาและขี้ขโมย ทั้งสองคนเกิดและโตมาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วไม่นานมานี่เอง ชาวบ้านก็ได้พากันขับไล่ ให้สองพี่น้องออกไปจากหมู่บ้านนี้ เพราะทั้งสองคนเป็นคนขี้ขโมย ชอบขโมยของของคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านเกิดทนไม่ไหว จึงได้พากันรวมตัวขับไล่ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้พากันย้ายไปอยู่ในป่า นี่พี่จบ จะว่าไปพวกเราสองคนเข้ามาอาศัยอยู่ในป่า มันก็ดีเหมือนกันนะพี่ ดียังไงไอ้จอย ก็อยู่ในป่า มันก็มีแค่เราสองคนนะสิพี่ พวกเราจะทำอะไร ก็ไม่มีใครเห็น ไม่ต้องไปแคร์สายตาของใคร แล้วอีกอย่าง ในป่าก็เต็มไปด้วยอาหารมากมาย พวกเราคงไม่อดกันหรอก ก็จริงของเองไอ้จอย หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่า มาเป็นเวลานานแรมปี อยู่มาวันหนึ่ง นางบัว หลานของยายม้อย เพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่นาน นางบัวมีฝีมือในการทำอาหาร ที่รสชาติแสนจะอร่อย เพื่อนบ้านคนไหนได้กิน อาหารฝีมือของนาง ต่างก็พากันชื่นชมในรสชาติที่นางทำ และก็เป็นที่ล่ำลือของคนในหมู่บ้าน นี่พี่จบ ข้าได้ยินชาวบ้านเขาลือกันว่า นางบัว หลานของยายม้อยที่เพิ่งย้ายมาอยู่ นางทำอาหารอร่อยมาก และที่สำคัญ นางก็หน้าตาดีซะด้วย ข้าก็เลยอยากจะเห็นตัวจริงของนางเหลือเกิน จริงเหรอวะไอ้จอย และในวันเดียวกันนั้น ไอ้จอย ก็ได้แอบไปซุ่มมองดูนางอยู่ห่างๆ เอ็งสวยเหลือเกินนะนางบัว ข้าหวังว่าสักวันข้าจะเอาเอ็งไปเป็นเมียให้ได้ ไอ้จอย เมื่อได้เห็นนางบัว ก็เกิดหลงรักนางบัวขึ้นมาทันที และหลังจากนั้น ไอ้จอย ก็ได้รอจังหวะที่จะเข้าไปฉุดนางบัว และจะพานางบัวเข้าไปอยู่ในป่ากับตน แต่ก็ยังหาโอกาสไม่ได้ เพราะนางบัวไม่ค่อยออกไปนอกบ้าน หากออกไปก็จะมียายไปด้วย ยิ่งนานวัน ก็ยิ่งทำให้ไอ้จอยหน้ามืดตามัว อยากจะได้นางบัวไปเป็นเมียโดยเร็ว และในวันนั้น ไอ้จอยก็ซุ่มรอดูจนกระทั่งตกเย็น เมื่อสบโอกาส ไอ้จอยก็รีบเข้าไปฉุดนางบัว นี่แกเป็นใคร จะทำอะไรฉัน ข้าชื่อจอย ข้ารอโอกาสนี้มานานแล้ว เอ็งยอมเป็นเมียข้าแต่โดยดีเถิด ข้ายังไม่อยากมีผัว และข้าก็ไม่ได้รักใคร ปล่อยข้าไปเถอะ นางบัวอ้อนวอนขอร้องแต่ก็ไม่เป็นผล ในขณะนั้น ไอ้จอยได้ใช้กำลังบังคับ หมายจะข่มขืนนางบัว ทันใดนั่นเอง จู่ๆ ก็มีลมพัดแรง พร้อมกับมีหมอกควันฟุ้งกระจายไปทั่ว ทันใดนั้นก็มีผีเด็กแต่งตัวคล้ายกุมารทองปรากฏกายขึ้นมา ในตาของเด็กคนนั้นสีแดงก่ำ เอ็งจะทำอะไรแม่ของข้า ปล่อยแม่ของข้าเดี๋ยวนี้ เมื่อไอ้จอยเห็นดังนั้น มันจึงรีบวิ่งหนีกลับเข้าไปในป่า และนี่ก็เป็นความโชคดีของนางบัว ที่รอดพ้นจากน้ำมือของไอ้จอยไปได้ นี่แม่บัว ครั้งหน้าแม่ต้องระวังให้มากนะ อย่าออกไปข้างนอกคนเดียวแบบนี้อีก ดีนะที่ข้ามาช่วยแม่เอาไว้ได้ทัน หากข้ามาช่วยไม่ทัน แม่คงต้องตกไปเป็นเมียของไอ้ชายชั่วคนนั้นแน่ๆ นี่หนูเป็นใคร ทำไมมาช่วยแม่ ก็แม่เลี้ยงหนูเอาไว้ที่บ้านไง แม่จำหนูไม่ได้เหรอ อ๋อแม่จำได้แล้ว ไอ้แก้ว กุมารทองลูกแม่ กุมารทองตนนี้ ยายของนางบัว เป็นคนให้นางบัวเลี้ยงเอาไว้ เพื่อเอาไว้คุ้มครอง หากเกิดอันตรายขึ้น จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย และตอนนี้ ฟ้าก็ปิดแล้ว ถูกปกคลุมไปด้วยความมืด นางบัวจึงรีบเดินกลับไปที่บ้าน และเมื่อไปถึง นางบัวก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ยายฟัง เมื่อยายได้ฟังก็เกิดความโมโหขึ้น ไอ้จอย นี่มันเลวจริงๆ ขนาดชาวบ้านขับไล่ให้มันออกไปจากหมู่บ้าน มันยังกล้ากลับมาอีก ช่างมันเถอะยาย ยังไงตอนนี้ฉันก็ปลอดภัยแล้ว และในคืนวันนั้น ไอ้จอย มันก็ได้เล่าเรื่องให้จบพี่ของมันฟัง เมื่อไอ้จบได้ฟังแล้ว มันก็รู้ได้ทันทีว่า นั่นคือกุมารทอง ไอ้จบมันเคยได้ร่ำเรียนวิชามนต์ดำจากทางเขมรอยู่บ้าง มันจึงมีวิชาติดตัวมาด้วย หลังจากที่ไอ้จบกับไอ้จอยคุยกันเสร็จ มันทั้งสองคนก็ได้ทำพิธี เรียกกุมารทองตนนั้นให้ออกมา และจะจับกุมารทองตนนั้นให้มาอยู่กับมันด้วย ในระหว่างที่กำลังทำพิธีอยู่นั้น จู่ๆกุมารทองก็ได้ปรากฏกายขึ้นมา นี่พวกพี่สองคนเรียกข้ามาทำไมกันหรือ กุมารทอง ไหนเอ็งทำไอ้จบน้องข้าวิ่งหนีกลับมาได้ แสดงว่าเอ็งก็มีวิชาพอตัวละสิ เอ็งมาอยู่กับพวกข้าไหม ฉันจะอยู่กับแม่ของฉันคนเดียวเท่านั้น และอีกอย่างพวกพี่สองคนก็ไม่ใช่คนดี ข้าไม่อยู่ด้วยหรอก ได้ ถ้าอย่างนั้น ข้าจะทำให้เอ็งเปลี่ยนใจมาอยู่กับข้าให้ได้ หลังจากนั้นไอ้จบก็ได้ทำพิธีท่องพระคาถาต่างๆนานา ที่ตนเองได้ร่ำเรียนมา แต่ก็ไม่อาจจะทำอันตรายใดๆกับกุมารทองได้ และขณะนั้น ไอ้จบกับไอ้จอยเห็นท่าไม่ดี พวกมันสองคนก็ได้พากันวิ่งหนีป่าลาบไป และเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ไอ้จบกับไอ้จอยไม่กล้าแอบเข้าไปในหมู่บ้านนั้นอีกเลย เพราะเกรงว่าตนเองจะถูกกุมารทองทำร้าย จึงไม่กล้าแอบเข้าไปในหมู่บ้านนั้นอีก และเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ